เปิด Google ขึ้นมานะคะ แล้วก็ค้นหาด้วยคำ Facebook Develop Frame Studio นะคะ หรือว่าวิธีสร้างกรอบรูปก็ได้ค่ะ แล้วเขาก็จะเปิดหน้านี้ขึ้นมาให้เรานะคะ กดเข้าไปตรงตัวแรกนี่แหละค่ะ developer facebook dot com นะคะ แล้วเมื่อเราเปิดเข้าไปแล้ว ก็จะมีหน้านี้ขึ้นมาให้เรานะคะ จะเห็นว่าจะมีคำว่าสร้างกรอบ แล้วก็จัดการกรอบให้เรา ส่วนตรงนั้นจะเป็นรูปแบบตัวอย่างนะคะ ในที่นี้เราจะเลือกตรงตัวที่ว่าสร้างกรอบค่ะ เราจะเลือกตรงสร้างกรอบนะคะ เมื่อเรากดตรงสร้างกรอบนะคะ เราเลือกตรงนี้ เรากดเข้าไปแล้วก็จะมีอีกหน้าหนึ่งค่ะขึ้นมา ถ้าใครที่เคยทำแล้วนะคะ จะมีกันบอกว่ากำลังใช้งาน แต่ตอนนี้เราจะใช้การเปิด Frame Studio ค่ะ เราก็กดตรงเปิด Frame Studio นะคะ มันจะโชว์ลิงก์ขึ้นมาอีกหน้าหนึ่งนะคะ ในหน้านี้นะคะจะมีให้เราเลือก สอง หัวข้อนะคะ คือรูปโปรไฟล์ด้านซ้ายบนนะคะ รูปโปรไฟล์แล้วก็กล้อง Facebook ค่ะ เราเลือกตรงกล้อง Facebook นะคะ เมื่อเราเลือกตรงกล้อง Facebook แล้ว เราก็มาเลือกตรงอัปโหลดค่ะ อัปโหลดงานศิลปะ ตรงนี้เขาให้เราเลือกรูปที่ซึ่งเป็น พี เอ็น จี ค่ะ รูป พี เอ็น จี นะคะ คือรูปที่ไม่มีพื้นหลัง ในที่นี้นะคะ จะมีให้เราเลือกเป็นรูป พี เอ็น จี ซึ่งเราต้องไปทำรูปนี้มาก่อนนะคะ นอกจากรูปภาพแล้วนะคะ ยังสามารถที่จะใช้เป็นตัวอักษรตัวหนังสือก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราเลยค่ะว่าจะต้องการโลโก้ออกมาในรูปแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือว่าข้อความก็ทำได้นะคะ หรือว่าจะเป็นชื่อของเว็บไซต์ ก็แล้วแต่ที่เราต้องการที่จะสื่อให้ผู้เข้ามาชมนะคะ ได้ทราบและติดต่อเราได้นะคะ เมื่อเรากดอัปโหลดรูปแล้วนะคะ เขาก็จะไปเปิดไฟล์รูปภาพที่เราเก็บแล้วก็ที่เราได้ทำไว้นะคะออกมา เราก็เลือกรูปที่เราได้เตรียมไว้ค่ะ เลือกมาตามที่เราต้องการนะคะ เราก็จะเห็นว่าตอนนี้รูปเข้ามาแล้ว แล้วก็เราสามารถที่จะขยับเขยื้อนรูปได้ค่ะ หรือว่าใช้เมนูด้านซ้ายก็ได้นะคะ เพื่อที่จะควบคุมการทำงานนะคะ จะมีเมนูให้เราเลือกหลายเมนูค่ะ ในที่นี้เราจะขยับไปทางซ้ายทางขวา หรือว่าข้างบนข้างล่างก็ได้นะคะ ขยับเลื่อนได้เองเลยค่ะ แล้วเราก็ดูตัวอย่างได้นะคะ ว่าตอนนี้รูปของเราเนี่ยอยู่ในตำแหน่งไหน สามารถที่จะเลือกขยับเปลี่ยนได้ด้วย แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ดูรูปตัวอย่างได้เหมือนกันค่ะ จะให้รูปใหญ่หรือว่าเล็กยังไงนะคะ เราก็ทำได้ค่ะ แล้วก็เลื่อนหาตำแหน่งจนเป็นที่พอใจนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ เราจะใช้ตำแหน่งของรูปภาพหรือว่าข้อความที่เป็นโลโก้นี่นะคะ อยู่ด้านบนค่ะ เพราะว่าถ้าไว้ด้านล่างนะคะ เวลาที่มีคอมเมนต์มา เราก็จะอ่านไม่ถนัดนะคะ เพราะส่วนใหญ่คอมเมนต์จะอยู่ทางด้านล่างซ้ายค่ะ ตอนนี้เราก็เลือกตำแหน่งนะคะ เลือกตำแหน่งที่จะวางรูปแล้วก็ดูตัวอย่างได้ค่ะ สามารถดูตัวอย่างได้ก่อนนะคะ ทั้งเป็นแนวตั้งแล้วก็แนวนอนนะคะ เป็นตัวอย่างที่เราจะได้ดูได้ค่ะว่ารูปภาพที่เราทำไปแล้วเนี่ย โลโก้ที่ทำไปแล้วเนี่ย จะออกมาในลักษณะไหน อยู่ในตำแหน่งไหนนะคะ เขาก็มีตัวอย่างให้เราดูได้ค่ะ ตอนนี้เมื่อเราเลือกรูปภาพที่เราต้องการวางตำแหน่งเรียบร้อย เราก็สามารถบันทึกเป็นฉบับร่างหรือว่าจะดูตัวอย่างในมือถือก่อนก็ได้ อย่างที่นี้เราเลือกถัดไปค่ะ เพื่อใส่รายละเอียดนะคะ ก็มาตั้งชื่อให้กับโลโก้ของเราค่ะ ตั้งชื่อได้ตามที่เราต้องการนะคะ เราก็พิมพ์เข้าไปเลยค่ะ ในชื่อที่เราต้องการ เสร็จแล้วข้อมูลต่อไปนะคะ เขาก็จะมีให้เราเลือก อย่างเช่นตำแหน่งที่ตั้งใช้งานในทันที อันนี้คือเขาเลือกไว้แล้วนะคะ เราก็ตามที่เขาเลือกไว้เลยก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เราก็เลื่อนลงมานะคะ เขาเลือกไว้แล้ว ใช้งานได้ทันทีเลย หรือว่ากำหนดเวลา เราก็ให้นำไปใช้ได้ทันทีเหมือนกัน แล้วก็ keyword ก็คือเมื่อที่จะทำการค้นหาก็จะง่ายขึ้น แล้วก็ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะสำหรับ keyword ตรงนี้ สามารถที่จะตั้งชื่อได้เหมือนกันค่ะ หรือว่าเป็นชื่อเดียวกับโลโก้เราก็ได้ ใส่ไว้ก็ได้นะคะ เวลาค้นหาจะได้ง่าย เมื่อเราได้รายละเอียดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาดูกันค่ะ ว่าขั้นตอนต่อไปเป็นยังไง อันนี้ก็คือดูตัวอย่างให้แน่ใจอีกทีนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเอ่อแก้ไข แต่ถ้าเราอยากแก้ไขจริงๆนะคะ เขาก็จะมีปุ่มย้อนกลับค่ะ ข้างๆปุ่มถัดไปนะคะ หรือกดถัดไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะมาถึงหน้านี้นะคะ ก็จะมีตัวอย่างให้เราดูอีกค่ะว่าถ้าแนวตั้งเป็นแบบนี้ ชื่อถูกต้องไหม แนวนอนเป็นแบบนี้ เมื่อทุกอย่างนะคะ ที่เราตรวจดูแล้วเรียบร้อย พอใจแล้ว หรือว่าย้อนกลับไปแก้ไขก็ได้ค่ะ หรือถ้าไม่อย่างนั้นเราก็เผยแพร่เลยค่ะ ถ้าโอเคแล้วก็เผยแพร่ได้เลย กดเผยแพร่นะคะ ก็จะมีข้อความขึ้นมาให้เราอ่าน เพื่อความแน่ใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็กดตกลงไปเลยค่ะ ระบบก็จะกำลังทำการดำเนินการให้เรานะคะ แล้วก็จะมีข้อความบอกว่า กรอบของคุณได้รับการเผยแพร่แล้ว เมื่อเรา live ครั้งต่อไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในหน้าเฟซหรือในหน้าเพจ เราก็สามารถเลือกโลโก้ขึ้นมาในขณะที่เราไลฟ์สดได้เลยค่ะ